สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องพูขันคนไกลบ้านอีกเช่นเคยมื้อนี้พูขันสินำเสนอเมนูจี่ข้าวจี่ทาไข่พี่น้อง แต่ก่อนสิไปจี่ข้าวจี่เฮาก็สิมานึ่งข้าวกันก่อนพี่น้องมามานึ่งข้าวนำกันเลยบาดนี้ น้ำล้างหวดก่อนพี่น้อง จับข้าวใส่หวด เอาพี่น้อง ตอนนี้เราก็นึ่งข้าวรอถ่าข้าวสุกแล้วจะค่อยไปจี้ข้าวจี่เนาะพี่น้องเนาะอ้าวปลามันสุกก่อน เอาพี่น้อง ตอนนี้ข้าวสุกแล้วมาซวยข้าวกันเด้อพี่น้อง ก่อนเราสิไปจี้ข้าวจี่เรามาซวยข้าวกันก่อนพี่น้อง ซวยนี่ใจนี่แหละพี่น้อง แบบง่ายๆ ซวยข้าวกันก่อนบัดนี้ หลังจากเราซวยข้าวแล้วเราก็สิมาเฮ็ดเป็นแผ่นมนๆพี่น้อง พูขันมักเฮ็ดเป็นแผ่นแบบนี้พี่น้อง จะไปจี้ข้าวจี่ทาไข่พี่น้องก็เฮ็ดประมาณนี้แหละ แผ่นมนๆนี่แหละพี่น้อง บางคนก็สิมักเฮ็ดยาวๆเนาะ แต่พูขันสิเฮ็ดแผ่นเป็นประมาณนี้พี่น้อง สิเฮ็ดสามแผ่นพี่น้องบ่เฮ็ดหลาย ประมาณสามแผ่น ฮ้อนข้าวฮ้อนๆเลย สามแผ่นพี่น้อง ประมาณนี้อ่าสามแผ่นแล้วแล้วเราหลังจากเราเฮ็ดแผ่นแล้วเราจังสิไปตีไข่เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องหลังจากเราเฮ็ดแผ่นแล้วเราก็สิมาตอกไข่ ก็ตีไข่กันเลยพี่น้องก็สิใส่ไข่สองหน่วยไข่ไก่แหละพี่น้อง ไข่สองหน่วยนะพูขันก็สิบ่ใส่หยังหลายหรอกก็สิใส่แต่ ซอสนี่แหละพี่น้องซอสฝาเขียว กับผงชูรสนี่แหละพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่แต่พูขันมัก ก็สิมาตีไข่กันเลยบาดนี้ ตีมันเข้ากันพี่น้อง ตีไข่เรียบร้อยแล้วเราก็สิเตรียมไปย่างพี่น้อง มามาพี่น้องมาจีกันเลยบัดนี้มาจีข้าวจีเลยเราก็สิใส่เหล็กปิ้งนี่แหละพี่น้อง ก็สิใส่ ลองเฮ็ดไว้สามแผ่นนี่แหละพี่น้องอ่ะให้มันกล้ามแล้วจังสิมาจุ่มใส่ไข่ ใส่มือจับเอาพี่น้องอ่ะ สามแผ่นนี่แหละ สามแผ่นปาไว้ก่อนพี่น้องมันกล้ามแล้วจังคอยมา จุ่มไข่เนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องหลังจากมันจีได้เป็นก้ามพอสุกๆแล้วเราก็มาจุ่มไข่เลยพี่น้องอ่า ไข่จุ่มลงเลย นี่แหละ จุ่มลงเลยพี่น้อง อ่า แบบง่ายๆอากาศเย็นๆ คิดอยากข้าวจี่พี่น้อง กินอันอื่นก็เบื่อบ่อยาก จะได้เฮ็ดแบบนี้เอากินเอา แบบง่ายๆสบายๆเลยพี่น้อง จุ่มแบบนี้เลย นี่แหละ ถ้าเบิ่งตอนต่อไปแบบนี้ เอาพี่น้องตอนนี้ข้าวจี่เฮาใส่ไข่แล้วใกล้จะสุกแล้วมันก็หน้าตาที่ออกมาประมาณนี้พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่หอมบ่เหลืองแต้มอยู่ เผื่ออยู่ใกล้อยู่ไกลมากินนำพูขันเด้อถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องพูขันคนไกลบ้านได้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป โอ้เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องสุกแล้ว ใกล้จะสุกแล้วอีกนิดนึงพี่น้องให้มันเหลืองๆก่อนนิดหน่อยนึงคอยมาเบิ่งตอนบาดมันสุกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กับข้าวจี่ของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเมนูข้าวจี่ทาไข่ของเฮาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเหลืองแอมแต้มอยู่ เป็นตาแซ่บค่ะขนาดใครอยู่ใกล้อยู่ไกลมากินนำพูขันเด้อ คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย